ช่วงเช้านี้ก็เป็นบรรยากาศที่เรียกได้ว่าปลายฝนต้นหนาว วันนี้ก็รู้สึกว่าหนาวมาก ลมก็แรง วันนี้อาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนคุณโยมพ่อพันตัวดุล คุณแม่ปัญจรัตน์ แก่นโพ และก็คุณโยมพี่ต้อย คุณโยมพี่อ้อ เพื่อที่จะทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโยมพี่ทศพล แก่นโพ หรือคุณโยมพี่แอนนะ เปิ้นซื้อมาแล้วนี่ อันนี้ 91 บาทใช่ไหม
ใช่ 90 บาทหนึ่ง ให้ติ๊บ
เออ ให้ติ๊บครับ นี่คือสิ่งของที่เหลือเงินเมื่อวาน 91 บาท ที่เราไปซื้อข้าวสารไข่ไก่แจกญาติพี่น้องชาวบ้านผู้ที่ยากไร้ ได้รับข้าวสารกับไข่ไก่ เหลือปัจจัยอยู่ 91 บาท ก็เลยไปซื้อนม ซื้อขนมนมเนยนะ เพราะว่าพี่แอนนี่แกก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยนะ พี่อันก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วย แล้วก็คุณโยมพี่อ้อยก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วย อันนี้เราก็จะใส่นม แล้วก็มีขนมนะ ก็จะเป็นตัวแทนทำบุญตอนเช้า โยมพ่อพันตัวดุล แม่ปัญจรัตน์ แก่นโพ ดูตรงนั้นก็ดูแล้วก็อนุโมทนาสาธุเด้อ โอ้ บุญทำทุกอย่างครบถ้วนเลย ผู้พิการทางสายตาก็ไปทำบุญแล้วรอบหนึ่ง รอบสองก็ไปเลี้ยงอาหารกลางวันแก่น้องๆ ผู้พิการทางสายตา แล้วก็มาที่บุรีรัมย์ก็ได้อนุโมทนาบุญกับผู้พิการทางสายตาด้วย แล้วก็ได้ทำบุญกับผู้ที่ป่วยด้วยอยู่หลังบ้านเนี่ยที่เป็นเส้นเลือดตีบ แล้วก็ได้ทำบุญกับผู้ยากไร้ด้วยนะ ยากไร้ก็ยากไร้จริงๆ แล้วก็ได้ไปทำบุญกับพระผู้อาพาธ ภิกษุสงฆ์ผู้อาพาธก็ได้ทำบุญแล้ว เมื่อวานนี้อาตมาภาพก็วิ่งไปทำบุญที่วัดมะค่า ตำบลบ้านยาง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้รู้สึกว่าศรัทธา อาตมาศรัทธามาก เพราะว่าท่านฉันเจมาตลอดเลยแหละ ท่านหลวงพ่อพระครูเนี่ย หลวงพ่อพระครูฉันเจ ฉันเจมาตลอด แล้วก็ท่านจะฉันตลอดไปนะ โยม อย่างที่อาตมาภาพได้กล่าวเมื่อวานนั่นแหละ บรรยากาศก็ได้แลเห็นท่านกำลังสร้างโบสถ์ เมื่อวานก็ไปร่วมสร้างโบสถ์แล้ว เมื่อวานก็กลับมาที่บ้านก็แจกมอบข้าวสารให้กับญาติโยมชาวบ้าน โอ้ย เขาดีอกดีใจกัน ทีนี้ญาติโยมที่ได้รับข้าวสารเนี่ย โยมได้รับข้าวสารได้รับไข่ไก่ เขาก็ขอบคุณ ขอบคุณ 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 เสร็จแล้วข้าวสารอาหารแห้งที่เราได้ทำบุญไป เขาก็ได้ทำบุญต่อ ก็คือหุงข้าวใส่บาตร หุงข้าวใส่บาตรนะ เดี๋ยวก็จะรอพระคุณเจ้านะ เดี๋ยวก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณโยมพี่อ้อย คุณโยมพี่แอน โยมพี่อันนะ ทั้งอ้อย อัน แอน นี่แหละก็จะได้รับอานิสงส์ช่วงเช้าใส่บาตรวันนี้นะ พี่น้องเราก็จะมารอใส่ นี่โยม นี่ อ้าว เอาป้าแจ่มมาพูดตรงนี้สักหน่อย อ้าว นี่ ป้าแจ่มเมื่อวานนี้ก็รับข้าวสาร อ้าว ป้าแจ่มเมื่อวานนี้ได้รับข้าวสาร อันเดียวเอาข้าวสารไปไหน
จะเอามาใส่บาตร
เอามาใส่บาตร เห็นไหม เอา นี่หุงข้าวสารเมื่อวานนี้เนาะ
ไข่ด้วย
ไข่ด้วย เออ เห็นไหม โยมภาคภูมิใจ ข้าวที่โยม นี่ข้าวสารนี่โยมที่เรามอบให้เมื่อวานเนี่ย เขาก็ได้ใส่บาตรเห็นไหม แล้วก็ไข่ไก่ด้วย นี่โยม นี่ก็ได้บุญแบบ โอ้โห หลายชั้นเลยนะ ได้มอบให้กับเขาได้ข้าวสารไว้หุงกินสำหรับครอบครัวเขา แล้วเขาก็นำข้าวสารมาใส่บาตรด้วยโยมเนี่ย อาตมาภาพมองเห็นหลายช็อตเลย จึงว่าต่อไปนี่ทำบุญนี่มอบข้าวสารอาหารแห้ง หรือมอบข้าวสารไข่ไก่เนี่ยโยม เงินเหลือก็ซื้อขนมมาใส่บาตรต่ออีกนะ ใส่บาตรต่ออีกนะ ใส่บาตรต่ออีก ทีนี้ก็วันนี้ช่วงเช้าก็จะไปเอา เขาเรียกถาดไข่ไก่ ซึ่งเรามัดจำเขาว่าเขาไม่มีถุงพอ ก็เลยบอกว่างั้นเอาถาดมาก่อน เดี๋ยวจะเอาถาดไปส่งคืนนะ เขาบอกว่าเขามีการมัดจำถาดสีดำเนี่ย ถาดดำที่รองไข่ไก่นะ ถ้าเราเอาถาดไปส่งก็ยังเหลือเงินค้างอยู่อีกโยม ยังเหลือเงินค้างอยู่อีก 100 หรือ 200 นี่แหละ ตัวนี้ก็จะต้องซื้อข้าวสารมอบให้อีกหนึ่งคนนะ มอบให้อีกหนึ่งคน อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลหมดเลยโยมนะ อาตมาภาพเองก็ โอ้ โยมถือว่าโยมเงินของพี่ทศพลแก่นโพนี่ เหมือนกับแกเก็บเงินใส่กระเป๋า เหมือนแกเก็บเงินใส่กระเป๋า เออ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพระมา เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวพระมา ได้สร้างโบสถ์ก็เป็นเงินของพี่ทศ อาตมาก็ยังไม่มีโอกาสได้สร้างโบสถ์เลยโยม มีแต่โอกาสช่วยวิ่งประชาสัมพันธ์ ช่วยวิ่งเอาซองไปแจกนะ อยู่ที่สมัยอยู่โคราชวัดใหม่พวัน แต่ว่าวัดมะค่าเนี่ย อาตมาว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองเลยที่เขากำลังรอ อาตมาก็อยากสร้างโบสถ์ ตอนนี้ไปเห็นแล้วโยมว่าข้างบนหลังคานี่เสร็จแล้ว เหลือการฉาบแล้วก็หน้าต่างนะ นี่พี่น้องก็จะมารวมอยู่ในบ้านอาตมานี่แหละ เนี่ยก็มีแต่ข้าวสารของโยมแหละที่หุงแล้วก็มาใส่บาตร นี่โยมก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ด้วยเนาะ เดี๋ยวพระคุณเจ้าท่านก็จะมา เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะเป็นตัวแทนผู้พันตัวดุลคุณแม่ปัญจรัตน์แก่นโพใส่บาตรเด้อ โยมก็อนุโมทนาทางนู้นเอาเลยนะ ได้อานิสงส์ คือว่าโยมเขาบริจาคไอ้ข้าวสารอาหารแห้งมาได้แจกหมู่บ้านเราเมื่อวาน 5,000 บาท ทีนี้เงินมันเหลือนะ เงินมันเหลือ หลวงพี่ก็เลยว่าจะต้องซื้อขนมมาใส่บาตรให้หมดเลย
โอ้ สาธุ สาธุ สาธุ
ได้แจกข้าวสารเด้อผู้พันเด้อ ไข่ไก่เมื่อวานนี้ 5,000 บาท แจกพี่น้องกันเกือบหมดแหละ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปจะแจกให้หมดแหละ สาธุ พี่โยมพี่อ้อย คุณโยมพี่แอน คุณโยมพี่ทศเด้อ ที่ได้จากไปนี่ อ้าว นี่แหละข้าวสารของโยม ที่ได้ญาติโยมใส่ อาตมาก็เหมือนเดิมโยม คือว่าเงินเหลือ นี่อีกนี่ อันนี้ขนมอีก เงินเหลือนี่ อันนี้เงินเหลือ 91 บาท เลยให้เปิ้ลเขาไปซื้อขนมมา มีนม มีขนมนมเนย ท่านเอกก็จะได้กรวดน้ำยะถา นี่พี่น้องของเรานี่ โยมดูภาพนะ เห็นภาพพี่น้องเราได้ใส่บาตรทุกวันก็อย่างนี้แหละ นี่ข้าวสารที่โยมได้ทำบุญมา โยมเขาก็ได้หุงข้าวเสร็จก็ได้ใส่บาตรต่ออีก เดี๋ยวจะได้กรวดน้ำให้กับผู้วายชนม์ ผู้วายชนม์ <coughs> ผู้พันกับโยมแม่ก็อนุโมทนาทางนู้นเด้อ เดี๋ยวท่านจะให้พรนะ อ้าว นี่ในนามของ นี่กรวดให้กับคนตาย มา อันนี้ก็ได้ นี่ได้เตรียมไว้บีบี
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ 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 อ้าว เรียบร้อย โยมพ่อผู้พันตัวดุล แม่ปัญจรัตน์แก่นโพ นี่ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับนะ คุณโยมผู้วายชนม์แล้ว ทางนู้นก็กรวดน้ำเอาเน้อ กรวดน้ำเอา ของทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยนะ ก็จบด้วยการกรวดน้ำ ด้วยการทำบุญตักบาตร ก็เป็นที่ดูแล้วก็ โอ้ โยมพี่ทศพลแก่นโพนี่เนาะ แกก็มีเงินก็เก็บเงินใส่กระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง ก็เหมือนกับว่าแกเตรียม พอเวลาแกจากไปก็เงินทองกองแก้วเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปไหน เราก็นำมาก็มาทำบุญให้แกนี่แหละนะโยม อ่ะ อนุโมทนาสาธุเด้อโยมเด้อ อ้าว สาธุ